誰かが君の想いを抱きしめるまで。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะให้เมะรอบนี้เราก็มาอยู่กับเกม Kamen Rider เช่นเดิม ครั้งนี้ก็อ่าเอาเป็นไอ้นี่ละกันไหนๆโฟเซ่ก็ไปละ จัดไปเลยเมเทออ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกว่า <laughs> เมเทออข้อดีมันก็เปลี่ยนร่างได้อะใช้ดาวได้เออ ชิวๆจะถอดออกนะครับผมเออเราจะเหลือแค่ Red Shadow Moon ไว้ก็มีถามมาว่า Red Shadow Moon เอายังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน มันเอาไม่ยากหรอกปะโถ จริงๆเคยไลฟ์สดให้ดูแล้วด้วยซ้ำ Red Shadow Moon ครับผม แค่ไปเอา อ่าด่าน Survival ด่านสุดท้าย แค่นั้นเอง คือเราเล่นแค่เนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวไม่ได้เว้ย ต้องไปเล่น Survival Mode ด้วย เออ ถ้าไปเล่น Survival Mode จนครบมันก็ได้เองนั่นแหละ มันอยู่ด่านสุดท้ายพอดี ใช่ ของเยอะด้วยนะ อันแรกก่อน เออ จูปิเตอร์ อืม บอลไฟ อันที่สาม อืม ครบยังเนี่ย อ่า หมดละ มีแค่สามอัน ชาร์จ ยิง โอ้ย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 โทร์นาโดมาจากไหนเนี่ย เออ ทอร์นาโดใส่ใครเมื่อกี้ อ๋อ อาจารย์เรียกว่าไล่กาด เออ ชาร์จยิง ยิง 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 อีรถให้ขับ ขอไปตรงนี้ครับ ขอไปตรงนี้ อืม มีระเบิดด้วย อย่าเหยียบนะเว้ย
再教育してやる。まだまだ精進が足りないようだ。
ถึงที่หมาย มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน
宇宙に夢を、星に願いを。
ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ที่ไหน อ่า อยู่นี่เอง
させるな。
โอ้หน่อยยิง ยิงมากูยิงกลับไม่โกง เออ ทำอะไรเพื่อนเมื่อกี้ ทำอะไร โอ้โห ซุปเปอร์วัน ขี่ไม่เกรงใจเลย กันทำไมนาย เออ เอ้ยต่อยต่อยต่อยรัวๆต่อยเป็นคอมโบอืม ล่วง ทำดีนะนายซูเปอร์วัน ไปต่อ เป็นมอไซค์ที่แบบ นี่มึงไรเดอร์ยุคใหม่จริงวะเนี่ย ดาวเทียมแบบเอามาทำเป็นมอไซค์แล้วมันดูไม่ work ว่ะ เยอะเยอะอีกแล้วมาเยอะมาเยอะเนี่ยเนี่ยมาเยอะ อาจารย์ เยอะเยอะโดดโดดใส่อย่างเดียวเลยพวกนี้ เอ้ย อีกที อ่ะไม่ได้ใช้เออ โอเคไม้ตายเลยแล้วกัน Meteor Storm อืม เอ้ย อาจารย์อืมอืม ลงไปเลยพวกแก เอ้ย เอ้ย ให้รีบไปดีกว่า
俺は源太郎と違って甘くない。
เราไปเครื่องมันแรงอืม สวัสดีโฟเซ่จะตายแล้วใช่ไหมมึงอ่ะ
超進化
เราวิ่งก่อนจะขี่มอไซค์มานะ ช้า
頂点がこの私だ。ダブルでタイマン張らせて
ใกล้ตายยังเพื่อน โอ้มาสองตัว
邪魔をする
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้นี่กัน
ならば仕方ない。
ไอ้เนี่ย เออ
で行かせてもらう。
เอาไง <laughs> กันรอเลยเว้ย โอ้ไม่ใจเลยอะเออ หนีอีกแล้ว ไปไหน อะไร อืม พื้นต่างระดับไม่งั้นโดน ไอ้บ้านี่มันยิงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ยิงใคร โอ้โหโฟเซ่พุ่งใส่เลย เฮ้ย ไม่โดนโอ้โหลูกข่างไม่โดนเออ เอ้ยสับทีไปสักที กันอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่กันกูก็โดนดิ โอเค จัดรันเวย์จัดรันเวย์ก่อน โอเคประมาณนี้แหละพร้อม เฮ้ย <laughs> มันรีเลือดพอดี โอเคไม่เป็นไรได้อีกรอบ รีเลือดไม่ดูเลยนะเอง เออ แหม รีเลือดโอ้
次はドイツだ。かかってこい。
ดีนะ เรายังอยู่ในท่านี้อยู่ เตะให้เดียวดับด้วยนะโอ้โห
俺は倒されるわけにはいかない。甘港でできた新たな友と明日を生き抜くためにな。
มองไปโฟเซ่มองไป เดี๋ยวเราจะเล่นนายทีหลังเพื่อน แม่แม่โอเคก็ผ่านไปเลยละกันกับ Kamen Rider Meteor ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไป